สวัสดีชาวมีนนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะมาส่องคนรักเก่านะคะสำหรับท่านที่อาจจะเลิกกันได้ยังไม่นานนะคะในช่วงของ สองสามเดือนนี้นะคะมาดูซิว่าคนรักเก่าของคุณนั้นจะกลับมาหรือเปล่าในช่วงของเดือนพฤศจิกายนนี้วันนี้จนถึงสิ้นเดือนเนี่ยเขาจะติดต่อเรากลับมาไหมแล้วก็ความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อเรานะคะ มาดูซิว่าเขาจะยังรู้สึกกับเราหรือเปล่า เขายังอยากที่จะกลับมาคืนดีกับเราบ้างหรือไม่นั่นเองนะคะเนาะสำหรับการเปิดคลิปการทำคลิป นะคะก็เพื่อที่จะเป็นแนวทาง ให้กับชาวราศีมีนที่ อาจจะตัดสินใจอะไรยังไม่ได้ยังลังเลนะคะลังเลในความรู้สึกตัวเองจะไปต่อหรือว่าจะกลับมากลับมามันก็มีความเสียใจอยู่ นะคะไปต่อก็ อืมก็ยากอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันดู ดูมีขวากหนามมีมีอุปสรรคไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวจะมีไพ่ที่จะเอาไว้ส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณบ้างด้วยนะคะ สำหรับชาวมีนนะคะจะเกิดในระหว่างวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนั่นเองนะคะสำหรับการแบ่งวันที่ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีแต่ขอให้เน้นลัคนาก่อนแล้วก็ค่อยมาดูราศีนะเพราะว่าลัคนาจะตรงกว่านั่นเองเนาะ นะคะหรือว่าในบางครั้งบางบางช่วงบางเวลาอย่างเงี้ยก็คือจะมาตรงกับราศีก็เป็นไปได้ด้วยนะคะอันนี้เกิดขึ้นได้นะคะบ่อยด้วยนะ เอาละค่ะ ชาวมีนนะคะกับไพ่หลักของคุณเนาะกับ คนรักเก่าคนที่คุณลังเลไม่แน่ใจในตัวเขานะคะได้ไพ่ แห่งอะไรล่ะเหมือนกับว่าคุณกำลังใช้สมาธิใช้ความรู้สึก ใช้สติปัญญา คิดด้วยเหตุด้วยผล เราจะทำยังไงดีจะแก้ไขยังไงดีมันมีทางออกให้เราหรือเปล่า คุณจะทำทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดเลยรวมถึงการลองใจด้วยนะคะ อืม ซึ่งคุณตอนนี้เหมือนคุณลังเลไม่แน่ใจตัดสินใจอะไรยังไม่ได้อะค่ะ ระหว่าง จะตัดเขาออกไปจากชีวิตเลยไหมหรือว่าจะโคจรกลับมาใหม่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งไหมให้แล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่าความเจ็บปวดที่มันอยู่ในใจเรานะคะในความรู้สึกเราเนี่ย จะเยียวยาได้ไหมนะคะเพราะว่าตอนนี้คุณเสียความรู้สึกกับเขาค่อนข้างที่จะหนักมากนะคะเสียใจมากอะยังเยียวยาจิตใจตัวเองยังไม่ได้ยังขอเวลาที่จะอยู่กับตัวเองไปก่อนอยู่ กับ ชีวิตของเราอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆอยู่ในโลกส่วนตัวของเราหรือแม้แต่ในบางท่านก็ถึงขั้นที่ว่าฉันอยากจะโสดฉันอยากจะอยู่คนเดียว นะคะ คุณเหมือนกับว่าบล็อกเขากันเขาอะค่ะ กันเขาไม่ให้เข้ามาล้ำเส้นหรือไม่ก็พยายามบล็อกเขาก็ได้ ปกป้องตัวเอง ปกป้องสิ่งที่คุณมี ปกป้องคนที่คุณรักก็ได้ด้วยนะคะ ไม่ให้เขากลับมาทำร้ายให้เราเสียใจเสียความรู้สึกได้อีกนั่นเองนะคะ คุณอาจจะเคย เขาอาจจะเคยทำร้ายคุณทำให้คุณเจ็บมาแล้วมันยังฝังใจอยู่นั่นเองนะคะ เหมือนกับว่าคุณก็ลึกๆนะ คุณอยากที่จะเปิดใจให้คนใหม่เลยด้วยซ้ำนะคะ อยากที่จะมีใครเข้ามาเติมเต็มในเรื่องของความรู้สึก ลึกๆก็อยากจะมีเหมือนกัน แต่มัน โอ้ยดูสับสนไปหมดเลยเนาะช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมีน ในความดีของเขาก็มีไง การที่เมื่อก่อนเขาอาจจะเคยช่วยเหลือคุณ เคย เคยเป็นคนที่ใจดีคนหนึ่งอะ เออ ความดีของเขาก็ยังติดอยู่ในใจคุณก็มีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ความคิดความรู้สึกของเขานะ ให้กับชาวราศีมีน จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะ แปดถ้วย Judgment เหมือนเขาพยายามหันหลังให้คุณเนาะ The Wheel of Fortune แต่การเปลี่ยนแปลงมีเสมอนะคะ เมื่อเวลามันเหมือนกับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงกับความสัมพันธ์ของคุณด้วยอะ แต่ตอนนี้มันมีดาบเยอะมากนะคะ เก้าดาบ พันธนาการ อุปสรรคปัญหานะคะ แก้ไขยังไงได้ล่ะ นะ The Sun มี อันนี้มีลุ้น ถ้า The Sun ขึ้นมาเนี่ย ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นไพ่ที่มันมีแต่ มีแต่ดาบเยอะ ถ้า The Sun ขึ้นมาเนี่ย ถือว่ามันจะมีโอกาสดีๆ หรือว่าแนวโน้มดีๆเข้ามาอยู่นั่นเองเนาะ The Chariot นะคะ มันเป็นความ ความที่เขายัง ยังโกรธเราด้วย หรือไม่ก็ มันเป็นลักษณะที่สถานการณ์ของเรามันแก้ไขได้ยากเหลือเกินนะคะ สามดาบอีกแล้ว คล้ายๆกันเลย เขาก็เจ็บ เราก็เจ็บ เอาสรุปแล้วนะคะ ไพ่สรุปนี้จะออกมาเป็นไพ่อะไรนะคะ มาลุ้นกัน อ้าว นี่มีลุ้นแน่นอนนะคะ อ่า ช่วงเวลาของชาวราศีมีนเหมือน เหมือนกุมเลยเนาะเมื่อกี้นี้ก็คือเหมือนกับว่าเราเป็นคู่ที่ จะต้องผ่านการ อะไรล่ะ ผ่านการเลิกลาไปก่อน ผ่านบททดสอบไปก่อนนะคะ จะต้องผ่านความผิดหวัง ความชอกช้ำ ความเสียใจ ทำร้ายความรู้สึกกันนะคะ แล้วก็ต้องห่างกันและแล้วนะคะ เมื่อเวลาห่างกันไปละนะคะ เดี๋ยวจักรวาล พรหมลิขิต หรือแม้แต่ โชคชะตา จะโคจรให้คุณนั้นได้กลับมา อีกครั้งหนึ่งด้วยความที่คุณเป็น เป็น The Sun เป็นสิบถ้วย เหมือนกับว่าคุณเป็นคู่กันก็ได้ หรือแม้แต่เราจะได้กลับมาคืนดีกัน ในช่วง เวลาถัดไปอาจจะอยู่ในช่วงประมาณ เอ่อ สองเดือนนะคะ ไม่เกินสองเดือนเนี่ยแหละ น่าจะมีการได้กลับมาเคลียร์ปัญหากันอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้ต่างคนต่างอยู่ใน โหมดของตัวเองนะคะ อยู่ในความคิดของตัวเอง เขาก็เหมือนกับว่ากำลัง หยุดคิดตรึกตรองวิเคราะห์ ในความสัมพันธ์ของเรานะคะ เนาะ ตรงไหนดี ตรงไหนที่พอจะปรับได้ ตรงไหนที่พอที่จะเป็นไปได้ จะเคลียร์ตรงไหนได้ก่อนนะคะ เพราะว่าปัญหาของเขาก็มัน เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เขาก็คือไปใช้จะพยายามเคลียร์ตัวเองอะค่ะ สะสางตัวเองที่จะ กลับมาง้อเราอีกครั้งหนึ่งอะ ประมาณนั้นนะคะ ต่างคนต่างเจ็บเนาะ แสดงว่าการเลิกกันครั้งนี้มันไม่ได้ทำให้คุณและเขา ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ ที่รู้สึกดีเลยอะ เขาก็แย่เราก็แย่ แต่ต่างคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง เขาก็แก้ไขอะไรไม่ได้ เราก็ถ้าคุณแก้อะไรไม่ได้ เราก็ขออยู่คนเดียวดีกว่า นะคะ เขาก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะ เป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่ฉลาด ชอบเรียนรู้ เป็นหมอก็ได้นะคะ เป็น คนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการพูด เยอะๆ เป็น ต่างชาติก็ได้ มีกรกฎ ก็มาด้วยต่างชาติ คนที่อยู่ไกลๆกันนะคะ เป็นรักที่อยู่ไกลกัน ต้องมีการเดินทาง นะคะ มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย ในระยะไกลอะค่ะ มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของเรานั้นเหมือนกับว่ามันจะเป็นไปแบบช้าๆ เนิบๆ อะไรอย่างงี้เนาะ ด้วยระยะทางด้วยความห่างไกลนะคะ การที่จะได้มาเจอกันจะได้เคลียร์กันมันก็เลยต้อง ต้องช้าไปด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ ตอนนี้จะมีใครสักคนหนึ่งที่กำลังลังเลนะ อาจจะเป็นเราหรืออาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ ที่ เอ่อ ก็ยังเห็นความดีของเธออยู่นะ ที่เคยช่วยเหลือเรานะคะ หรือแม้แต่ อยากที่จะ ให้เธอพยายามมากกว่านี้อะค่ะ พยายามที่จะเอาใจเรามากกว่านี้ ง้อเรามากกว่านี้ก็ได้ เขาก็ อืม <chuckles> ไม่ใช่ไม่รักนะ เฮ้ย อะ ขอให้คำแนะนำชาวมีนหน่อยควรที่จะทำยังไงนะคะ ก็ยังคิดถึงอยู่นะ แต่เขากลัวเนาะ อ๋อ เขาติดความกลัวนี่เอง กลัวนะคะ กลัวการเริ่มต้นใหม่ กับใครสักคนหนึ่ง หรือแม้แต่ถ้ากลับมาคบกับเราเนี่ย กลัวเหตุการณ์เดิมๆมันจะซ้ำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่ามันยังมีแผลอยู่ ยังมีปมอยู่ในใจอะค่ะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าอีกใจหนึ่งก็อยากจะกลับมา อีกใจหนึ่งก็ ก็กลัวเจ็บอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ยังไงต่อ ง้อเขามากๆหน่อยนะ ชาวราศีมีน ถ้าคุณอยากที่จะมีเขาแล้วก็ทำตัวให้ดีขึ้นนะคะ เปิดเผยชัดเจน เอาใจเขาให้มากๆ อะไรที่ทุ่มเทเขาได้ก็ทุ่มเททำคะแนนไปก่อน เพราะว่ามันมีแนวโน้มที่เขากับ อะไรล่ะ จะลังเลกับความรู้สึกตัวเองอะ เขาแบบเหมือนก้ำๆกึ่งๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาต้องดูว่าคุณจะทำคะแนนได้มากแค่ไหนอะ ถึงจะตัดสินใจอีกครั้งหนึ่ง มันก็มีลุ้นอยู่อะว่าเขาจะใจอ่อนด้วยอะนะคะ ถ้าคุณพยายามมากพอ อืม อา จะบอกว่าวิธีง้อเขานะ อ่า คุณอาจจะมีการทุ่ม ทุ่ม ทุ่มเงินด้วยนะ นะคะ ทุ่มเงิน ของขวัญก็ได้ของมีค่า อ่า เอาของขวัญที่มีค่าไปง้อเขา อาจจะช่วยเหลือเขาถ้าในส่วนที่เขาอาจจะขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนนะคะ เนาะ เป็นดอกไม้ เป็นของมีค่า เป็น เป็นแหวนก็ได้ เออ นะคะ ที่จะไปง้อเขา แล้วก็เหมือนกับว่าทำ จริงจังในความสัมพันธ์ จริงจังในความรัก ชัดเจนให้มากกว่าเมื่อก่อน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาต้องการความรักที่แบบเหมือนเขาหมดจริงจังแล้วอะค่ะ แรก ๆ ที่คุณไปง้อเขาก็อาจจะทำตัวแบบว่า <chuckles> อาจจะมี มีกำแพงให้ตัวเองหน่อยนะ นะคะ มีกำแพง มี เขาเรียกว่ามีข้อแม้เยอะ อาจจะทำหน้าเหมือนแบบไม่รับแขก อะไรอย่างเงี้ย แต่ต่อไปนะคะ คุณพยายามไปเหอะ เพราะว่าได้ The Empress ขึ้น เขาจะใจอ่อน คนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีนะคะ เป็นคนที่มีเมตตาสูง เป็นคนที่มีความอบอุ่นด้วยนะคะ ชอบดูแลคนรอบข้างนะคะ พลังงานดาวศุกร์ของเขาค่อนข้างที่จะแรง เพราะ เพราะอะไรทำไมเขาถึงเป็นควีนถือดาบ เพราะว่าความเจ็บปวดที่มันตอกย้ำในใจเขานะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าสร้างกำแพงให้กับตัวเอง คุณต้องทลายกำแพงนี้ลงให้ได้ ด้วยความพยายามของคุณนะชาวราศีมีนนะคะโอกาสดีๆก็ก็มีเหมือนกันที่เขาจะใจอ่อนนะคะอย่าเพิ่งถอดใจ ถ้าคุณยังรักเขาอะนะตอนนี้เขาเหมือนกับว่าลังเลและในตัวคุณนะคะเขาจะดูความพยายามในตัวคุณแต่เขาจะไม่ยอมอะไรง่ายๆนี่สินะคะเขาจะมีกำแพงให้กับคุณอยู่อะ <laughs> ก็กันอยู่อะอยากอยากที่จะให้รู้ว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้ง่ายนะนะคะไม่ใช่ว่าเอ้ยมาง้อปุ๊บแล้วฉันจะใจอ่อนเลยเฮ้ยมันง่ายไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องพยายามด้วยนะคะอย่างมากด้วยเหมือนกันเพราะว่าอะไรล่ะเขาไม่อยากที่จะกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้วอะค่ะเนาะชาวราศีมีนนะถ้ายังอยากที่จะมีเขาก็ทำตัวให้ดีขึ้นแล้วก็พยายามทุ่มเทให้มากกว่านี้นะคะแล้วเขาจะกลับมาโอเคนะคะชาวราศีมีนแล้วก็ชาวสองก็ขอให้การเปิดไพ่ครั้งนี้เป็นประโยชน์ให้กับคุณได้นะเพราะว่าแนวทางการแก้ไขแนวทางอะไรที่จะให้เขากลับมาเนี่ยก็บอกไปหมดแล้วนะคะที่เหลือก็ขึ้นอยู่อยู่กับคุณเองว่าคุณจะพยายามมากพอไหมนะคะโอเคขอบคุณมากๆนะคะท่านใดอยากที่จะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็สามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้นะได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ของอาจารย์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะการดูดวงก็จะดูแบบวันเดือนปีเกิดนะคะแล้วก็เปิดไพ่ควบคู่กันแบบนี้แหละนะคะส่องเขาส่องเราว่าเขาคิดยังไงกับเราบ้างนะคะเขาอยากที่จะเป็นครอบครัวไหมหรือว่ารักเราจริงๆไหมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวไพ่จะบอกให้หมดเลยนะคะว่าเขาคิดยังไงบ้างเนาะเป็นแนวทางนะคะในการที่จะเอาไปประกอบการตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ